แมนยูจ้องคว้าสตาร์จากทีมตกชั้นพรีเมียร์ลีกเผยค่าตัวไม่แรงแถมแกรีเนวิลยังอวยว่าเป็นนิวรอยคีน ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อดังสายตลาดนักเตะเปิดเผยว่า manchester united ทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวไทเลอร์อดัมกองกลางกัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบสี่ ปีมาจากลีดยูไนเต็ดที่เพิ่งตกชั้นลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพรายงานระบุว่า เอริกเทนฮากกุนซือแมนยูมีแผนสร้างทีมในระยะยาวโดยเฉพาะในแดนกลางซึ่งมีแต่ตัวหลักที่อายุเกิน สามสิบ ปีทั้งคาเซมิโร่คริสเตียนอีริกเซนและเฟรสโดยมีไทเลอร์อดัมเป็นหนึ่งในเป้าหมาย ซึ่งเจ้าตัวก็มีโอกาสย้ายทีมสูงหลังจากลีดยูไนเต็ดไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าแหล่งข่าวเปิดเผยว่าแมนยูมีลุ้นคว้าตัวไทเลอร์อดัมมาจากลีดยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทซึ่งถือว่าไม่แพงมากนักหากดูจากอายุการใช้งานและสัญญาที่ยังเหลืออยู่จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไทเลอร์อดัมเป็นผู้เล่นที่มีสถิติการเข้าปะทะมากที่สุดเป็นอันดับสี่ร่วมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดแม้เจ้าตัวจะมีปัญหาบาดเจ็บจนพลาดการลงสนามหลายนัดก็ตาม ซึ่งแกรีเนวินตำนานนักเตะแมนยูที่ปัจจุบันเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลยังเคยนำไปเปรียบเทียบกับรอยคีนอดีตกัปตันทีมรุ่นเดียวกันส่วนเกรกเบอร์ฮันเตอร์กุนซือทีมชาติสหรัฐอเมริกาได้ให้คำนิยามว่าท่านนายพล